ยามเย็นครับแล้วนะ เล่นสมือไม้สั้นเลย คัน ไซโกะมาสเตอร์สไนเปอร์ เวทสิบยี่สิบนะครับ ลอก V แบท วี แปด เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนี่ ใช้วัดเบสจากค่ายนพลลัว จะบอกว่า ไซส์นี้ สุดยอด นี่ ไซส์ สุดยอดกัดเหยื่อนพลลัว ยามเย็นครับผม สุดยอดครับ ฝากผลงานด้วยนะครับผมไม่ได้ถ่ายช็อตกัดครับผม หมายนี่เป็นบ่อทรายเลยครับ ไซส์ตึงๆครับผมยามเย็น ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม และเจมส์สายตกถ่ายรูปครับ